สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพาทำต้มเส้นโครงไก่นะคะ เป็นเมนูทำง่ายแต่รสชาติอร่อยถูกใจแน่นอนเลยค่ะ ไปดูส่วนผสมหลักๆกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ มีโครงไก่นะคะ อันนี้เราต้มไว้แล้วนะคะ ต้มจนเปื่อยเลยค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นค่ะ วุ้นเส้นค่ะ ใช้เส้นแห้งนะคะ ถ้าเป็นเส้นสดจะเละค่ะ แล้วก็มีเครื่องพะโล้ค่ะ ต่อไปก็เป็นผักค่ะ อันนี้ใช้กะหล่ำปลีแล้วก็ผักชีนะคะ ไปทำกันเลยค่ะ ตั้งน้ำให้ร้อนนะคะ ให้เดือดผุดๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะใส่เครื่องพะโล้ลงไปก่อนอันดับแรกเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ ผงชูรสเล็กน้อยค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ น้ำปลาค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสฝาเขียว ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วหวานนะคะ เพิ่มสีสันค่ะ ลองชิมรสดูก่อนก็ได้นะคะว่านัวหรือยัง ที่จริงเราไม่ต้องปรุงเยอะก็ได้นะคะ เพราะว่าเวลาเราทานเราค่อยไปปรุงอีกรอบนึงเหมือนก๋วยเตี๋ยวค่ะ ต่อไปเราก็นำโครงไก่ที่เราต้มไว้แล้วใส่ลงไปเลยนะคะ บางสูตรเขาจะนำโครงไก่ต้มกับน้ำซุปเลยนะคะ แต่นี่คิดว่าเอ่อไก่มันมันนะคะ ก็เลยแยกต้มต่างหาก แล้วก็เลือกเฉพาะเนื้อตัวโครงไก่อะค่ะ มาต้มกับน้ำซุปอีกทีนึง ไอ้น้ำซุปที่เราต้มไก่เราก็ทิ้งไปเลยค่ะ ต่อไปเราก็ใส่ลูกชิ้นลงไปนะคะ พอน้ำเดือดได้ที่นะคะ ให้ใส่วุ้นเส้นลงไปค่ะ พยายามเลือกวุ้นเส้นแห้งนะคะ ถ้าเป็นวุ้นเส้นสดนี่ เส้นจะเละมากเลยค่ะ ทานไม่อร่อยนะคะ เราอาจจะใส่เลือดแล้วก็ขาไก่ลงไปด้วยก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบค่ะ แล้วก็คนสักนิดหน่อยนะคะ ให้วุ้นเส้นมันสุกให้ทั่วก่อนค่ะ ถ้าสุกแล้วเราก็ปิดไฟได้เลยค่ะ ชิมรสดูอีกรอบนึงค่ะ ว่าได้ที่หรือยังถูกใจหรือยัง ได้แล้วเราก็ปิดไฟเลยนะคะ ต่อไปเราจะไปเจียวกระเทียมค่ะ ใส่น้ำมันพืชลงในกระทะนะคะ พอน้ำมันร้อนได้ที่ก็ใส่กระเทียมที่เราตำไว้ลงไปค่ะ เจียวให้เหลืองกรอบนะคะ เสร็จแล้วก็ตักออกนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้มเส้นของเรา โรยด้วยกระเทียมเจียวหอมๆ แล้วก็ผักชีนะคะ ปรุงรสได้ตามชอบเลยนะคะ ใส่น้ำมะนาว น้ำปลา น้ำตาล พริกป่นค่ะ แล้วแต่ที่เราจะชอบรสไหนนะคะ ไปลองทำตามดูนะคะ สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ